ฝากใจรับรับรู้อยู่ไม่คลายเปล่งประกายดวงไฟไม่เคยสิ้น จะส่องแสงสว่าง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการรอบรั้ว เอช ยู รายการที่จะนำเสนอเรื่องราวและกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นในรั้วและรอบรั้วมหาวิทยาลัย Hatyai ค่ะ วันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นอีกหนึ่งวันที่มีความสำคัญต่อเหล่านักศึกษา คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่มารวมตัวกันเพื่อเข้าร่วมโครงการเตรียมความพร้อมสู่วิชาชีพ และพิธีมอบเสื้อวิชาชีพที่เป็นสัญลักษณ์แห่งความพร้อมที่จะก้าวสู่อนาคตในสายวิชาชีพณห้องประชุม Blue Ocean กิจกรรมในช่วงเช้าเริ่มต้นด้วยการลงทะเบียนและพิธีเปิดโครงการที่เปี่ยมไปด้วยความอบอุ่นจากการกล่าวต้อนรับของผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ปกรณ์ ลิ้มโยธิน รองอธิการบดีฝ่ายวิชาการ และกล่าวเปิดโครงการโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สุทธิสายาอีด คณบดีคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ซึ่งท่านทั้งสองได้เน้นย้ำถึงความสำคัญของการเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับเส้นทางการทำงานในอนาคต จากนั้นนักศึกษาในแต่ละสาขาวิชาได้แบ่งกลุ่มเข้ารับฟังการบรรยายที่สอดคล้องกับสาขาของตน เพื่อช่วยให้นักศึกษาเข้าใจถึงคุณลักษณะและทักษะที่จำเป็นต่อสายวิชาชีพ ซึ่งการบรรยายนี้ทำให้นักศึกษาเล็งเห็นถึงเส้นทางในการเตรียมความพร้อมในมุมมองที่กว้างไกลขึ้น ช่วงบ่ายเป็นพิธีมอบเสื้อวิชาชีพ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งพิธีการที่นักศึกษาต่างเฝ้ารอ เพราะเป็นช่วงเวลาแห่งความภาคภูมิใจ นักศึกษาคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีทุกคนได้รวมตัวกันเพื่อเดินขบวนเข้าสู่พิธีการณห้องประชุม Blue Ocean โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ปกรณ์ ลิ้มโยธิน รองอธิการบดีฝ่ายวิชาการเป็นประธานในพิธี ในการนี้ท่านได้มอบเสื้อวิชาชีพให้กับนักศึกษาทุกสาขาวิชา ทั้งสาขาสาธารณสุขชุมชน อาชีวอนามัยและความปลอดภัย และเทคโนโลยีสารสนเทศ ภายในพิธีการ นักศึกษายังได้ฟังโอวาทจากผู้บริหารที่เน้นถึงความรับผิดชอบในฐานะมืออาชีพ และความหมายของการเป็นผู้ที่มีความพร้อม ทั้งในด้านความรู้และจริยธรรม อีกทั้งยังได้มีโอกาสทำกิจกรรมสวมเสื้อวิชาชีพ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์อันทรงเกียรติ และเป็นการแสดงถึงความมุ่งมั่นตั้งใจ ในการเป็นบุคลากรที่ดี และมีคุณค่าในสังคม โครงการเตรียมความพร้อมและพิธีมอบเสื้อวิชาชีพในครั้งนี้ ไม่เพียงแต่สร้างความพร้อมให้กับนักศึกษาเท่านั้น แต่ยังเป็นการปลูกฝังคุณค่าทางวิชาชีพ และสร้างแรงบันดาลใจที่จะติดตัวพวกเขาตลอดไป ก้าวต่อไปของนักศึกษาเหล่านี้จะเต็มไปด้วยความมั่นใจ ความมุ่งมั่น และเป้าหมายที่ชัดเจนในการเป็นบุคลากรมืออาชีพที่มีคุณภาพ
ศิวภาลิมสกุลนะคะ ก็ก่อนอื่นเลยก็รู้สึกดีใจค่ะ ในตัวนักศึกษาเองก็รู้สึกดีใจ แล้วก็ภาคภูมิใจนะคะ ที่ตลอดระยะเวลา สาม ปีที่ผ่านมาที่เราได้ศึกษาเราเรียนที่นี่เนาะเราก็ได้ นี่ก็ถือว่า pre-order มา สาม ปีเหมือนกันชุดนี้ ก็ถือว่าภาคภูมิใจมากๆค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณคณาจารย์ทุกๆท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ในสาขาสาธารณสุขสาขาชีวนามัย แล้วก็สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ อาจารย์ทุกท่านได้อบรมสั่งสอนพวกเราได้มาเป็นอย่างดีเลยค่ะ ตลอดระยะเวลา สาม ปีนะคะ ก็ขอขอบคุณอาจารย์ทุกท่านจริงๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็รู้สึกยินดีแล้วก็เป็นเกียรติอย่างมากนะคะ เพราะว่าสาขาชีวอนามัยและความปลอดภัยเนี่ยเป็นสาขาที่เป็นวิชาชีพเฉพาะทางนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือการที่เราได้รับเสื้อตรงนี้เนี่ยก็คือรู้สึกถึงความเป็นเกียรติ แล้วก็เป็นสมกับความเป็นวิชาชีพค่ะ
รายการรอบรั้ว เอช ยู ก็หมดเวลาลงแล้ว ครั้งต่อไปทางรายการเราจะลัดเลาะรอบรั้วนำเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชม แต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้นต้องติดตามชมกันให้ได้นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ฝากใจรักรับรู้อยู่ไม่คลายเปล่งประกายดวงไฟไม่เคยสิ้น จะส่องแสงสว่างจะร่วมทางร่วมถิ่น หวังทวินเป็นหลักชัย จากจะหมุนหมุนหมุนดุลแห่งธรรม จากแห่งธรรมนำทางชี้ทางให้ เด่นเป็นสีเป็นศักดิ์หลักของเมืองหาดใหญ่ สัญลักษณ์ล้ำเลิศค่า มหาวิทยาลัยหาดใหญ่แกร่งเกรียงไกร